ก็สวัสดีนะครับวันนี้ มาดูน้องเมตตาเต้นนะครับวันนี้
เต้นเลยเต้นเลยกดสูงเลยกดสูงเลยเต้นเลย เอ้เต้นเลย เต้นเลยเออ
เอาแล้วแล้วแล้วควานควานไม่เต้นบ่ควาน ควานไม่เต้นบ่
เดี๋ยวฟังเต้นรถแห่โอ้สูงดิดิเต้นเลยยก ยกเลยเต้นเลยเออเต้นเลย เต้นเลยเต้นเลยยกเร็ว เออ ยกขาเร็วยกขา เต้นดิ เต้นเลยเออเต้นเลย เต้นเลยกดสูงเลยเต้นเลยเออเต้นเลยกดสูงบน กดสูงบนเต้นเลย
โอ้ยเมตตาเต้นอยู่ควานเขาก็เด้าตามเขาเด้าอย่างเงี้ยตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ยาสวยๆกดสูงบน
ยาสวยๆ เก่ง
เอาเอาเอา
อะไรข้างตุ๊กเราเลือกเก่ง
ไปข้างข้าง
เอาเอาเอาเร็วเร็วเร็ว
เต้นเร็ว
เอาเต้นเร็วเต้นเร็วเต้นเต้นเร็วเต้น
เออเต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย
ตอนตอนนี้อยู่ในโหมด battle battle แม่หญิงกับเมตตานะครับ battle battle
เต้นเลย เต้นเลยเออ เต้นเลย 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 เออเออเต้นเลยเต้นเลย
มามาใครเต้นสวยกว่าแม่หญิงกับเมตตานะครับตอนนี้
โยกไปโยกขาไปเต้นเลย โยกขาไปเต้นเลยเต้นเลยดิ เต้นเลย
เอาเอาเอา
เออโยกขาไปเต้นเลย เต้นเลย เต้น เออ เออโยกไป โยกขาไป เออ
หัดเต้นหัดเต้นอยู่นะคะ
หัดเต้นหัดเต้น
เต้นเลย เต้นเลย เต้นดิเออ เต้นเลย เออ
เออเออเออ มีแบบขยับมือด้วยนะ
เต้นเลย เต้นเลยเต้นไป
สอนสอน
เต้นไป
เออเก่งมาก
ขาไป จ้าเร็วเออจ้าสวยจ้าเร็ว
นี่
จำ
พักพักอยู่
เก่งมาก
แล้วแล้วดูข้างหลังอะพี่ ข้างหลังนี่เขาอยากเต้นด้วยวะนี่
อยากเต้นเหรอสองตัว
เอาอะ ซาร่างงกับคุณแม่ทำอะไรอะ
หัดหัดพี่เมตตาเต้นอยู่ หัดพี่เมตตาเต้นอยู่
โอ้ย
เอามาเอามา
โอ้สูงเต้นเลยเต้นเลยเต้นเลยเต้น
เอามาเอามา
เต้น
เต้นไป เต้นดิเน่เต้นไปเต้นไปเต้นไป
เอางงได้งงได้
เต้นไป เต้นไป เออเต้นไป เต้นไป เต้นไป เต้นเลยเต้นดีๆเลยเต้นไป
เอาเต้นเลยเต้นเลย
เออเต้นไป
ตกตกลงใครใครใครมันกว่านี่คุณแม่หรือว่าเมตานี่
เต้นไป เออยกไปเลยเต้น
เช็ดเช็ด
เต้นเลย เต้นเลยเออเต้นเลยเต้นเลยโอ้สูงเลยอย่าสวย
โอ้ย เหนื่อย
เต้นไปเต้น ยกไป
โอ้ถ้า
เต้นไป ยกไปเออเต้นไป เต้นดีๆเออยกขาหน่อยแน่เต้นไป เต้นเออเต้นไปเต้นเลย เต้นดีๆเต้นไป เต้นไป เต้นเร็ว
ทำไม่ได้ขยับหัวด้วยขยับหัวด้วย
เต้นเร็วเต้นเร็ว
อืม
เออเต้นเร็ว เต้นไป
นู่นนู่นยกสองขาด้วยขาหลังก็ใช่ย่อยนั่น
เต้นไป เต้นดีๆยกขาดิเต้นไป เต้นไป
อยากกินกล้วยให้ก่อน
เออจำ
จำไว้นะจำไว้นะจำไว้นะ
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปเต้นรถแห่
เทศ เต้นเลยนะ
พาไปเต้นรถแห่เลย
ฮะเอาคนประเทศสร้างเต้น
อืม
เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย เอาอีกแล้วอีกแล้ว
บนสูงบน
เอา
บน สูงเต้นเลยเต้นไปเออเต้นเลยเต้นเลย เนี่ยเต้นเลยเออเต้นเลยเออยกไปเต้นเลย เต้นเลย เต้นไปเออเต้นไป
หัดเต้นได้ด้วย
เต้นไปบนสูงเลย
ไม่ใช่อะไร
เต้นไป เต้นเลย
เอ
เต้นไป
อ
เต้นไปนี่ เต้นไป เต้นเลย เต้นเลย เต้นไปเออเต้นไป เต้นไป
ทำนี้ได้
เต้นไปเออ
เหมือนทารุณกรรมเลยอะ
<laughs>
ทารุณกรรมหรือเปล่าเนี่ย
มา เดี๋ยวนะ
เอาเต้นดีเต้นดี
ได้ไหม เอา
อ้าวอ้าวเอาดีดีดี
เต้นเลย
เอาเพลงจบ
เอาของหมอลำด้วยค่ะ เอา นั่งลงพอดูเด้อนั่งลงนั่งลง นั่งลงโอ้ยอยากเต้นก่อนอยากเต้นเอาเต้น อ่ะ เต้นลง
อะไรเนี่ย ฮะเมื่อยแล้ววะ
เออเก่งเก่งทำ
บนสูงบนบน
เอาเต้นเต้นเต้น
บนสูงเต้นเลยเต้นเลย เต้นเลยเออเต้นไปเต้นไปเต้นไป
เอา
เต้นไปลงไปเต้น เต้นไปเออเต้นไป เต้นไป เต้นไปเออโยกเลยเต้นไป เต้นไปบนสูงด้วยบนสูง บนสูงเต้นไป เออเต้นไปเออเต้นไปเต้นไปเออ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 บนสูงบน บนเต้นดิสูงบนสูง
ยินดีต้อนรับหนุ่มหล่อสาวสวยในวันนี้ด้วยนะคะพี่น้องบุรีรัมย์ในเมืองก็ออกมามวนน้ำกันเด้
เต้นไป เออเต้นไป เต้นไปเออ เออ เต้นไป
อ
เออเออ เออ ยาม
เหนื่อยแล้วเหนื่อยไม่ตาลบอกเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยเหนื่อย
แกล่ะบื้นลงแกแกล่ะไอ้บัวแล้วเปิดจุดจูทุด อันนี้อายุลูกไอ้บื้น
นั่งลงนั่งลง
หลานสาวเจ้าภาพผู้นั้นสับลาบอยู่หน้าเวทีมีแต่หน้าตา
นั่งลงก่อน
มา
ดีๆมาลองปาดีไอ้แสนดีใจพี่น้องลาไม่ทราบว่าเรียนไม่มองไม่ไกล
แล้วลง แล้วลง แล้วลง
คนถือพวงมาลัยสอ
แล้วลง
อายยังความงามเอ
แล้วเลย
จัดงานยิ่งใหญ่มีแขกมากมายมาเอาบุญนะคืนนี้เขามีหมอลำสาวคนงามมานั่งเด้อ หลานสาวเจ้าภาพไม่ทราบมีแฟนหรือยังละเออ
เออ
ร้อนร้อน
อายยังโสดเสมอน้องว่างไหมเออ
บนสูงก่อน
อืม
ขอเบอร์
เต้นเร็ว
เต้นเร็วเต้นเร็วเต้นเร็ว
เต้นเลย
เออเออ
เต้นไปเต้นไปเต้นไปโยกไป จับยา
ขอให้ยิ้มเจ้าใหญ่ใครเหลาเต็มตุ่มจะเต็มขอยิ้มเจ้าใหญ่ใครเหลาเต็มตุ่มจะเต็มสวย
เย้ เย้
อุ๊บอู้
เหลือเกินหลานสาวเจ้าภาพอยากทราบชื่อนามใจยังว่างอยู่บ่บอกสาวมา
คำโตโต
เดี๋ยวจุกเลย
มาลำเลดีโตใช้ดีศิลปินไปทำไปหา
อู้
อร่อย
ลำเจอบอกให้พ่อผู้งาม เจ้าภาพใจดีแถมมีหลานสาวมากมาย
หลังจากที่ขนายหายไปข้างหนึ่งไม่ใช่หายไปสองข้างแล้วผู้หญิง
ฮะ
ขนายนะ
เดี๋ยวจะพาไปผูกตากแดดละ
ยังยังอยู่ยัง
เดี๋ยวเล่นดิน
หายแค่ข้างเดียว
อ๋อข้างในนะทำเนี่ยแล้ว
เออ
ไอ้เอ็นสินั่งไปทางเก็บไปสัญญาอยู่อุดรธานี
ไอ้ ไอ้อันนี้เราเห็นด้วยขนายไอ้
ฮะ
เราที่ละเราด้วยบ่
จากที่ไหนล่ะตลอด
บักหลานเจ้าภาพงานนี้ให้มาลำฟรี
อ๋อ
ไอ้ ก็ดีใจ
บับอู้
รับไปแล้วหัวใจมันจารับไปแล้วหัวใจมันเจ้าหลานสาวเจ้าภาพยิ้มสูงอยากสิลงไปนั่งนานหากก็นานนานน้ำเจ้าก็ละเมนยังคืนไอมายืนร้องเพลงจีบเจ้าสุขหลานสาวเจ้าภาพงานนี้จะเป็นผู้ดีแท้นอนอ แท้นอ
สวัสดีค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับน้องเมตตาแล้วก็แม่เมตตาด้วยนะคะแล้วเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เสียงดั
<laughs> มีแต่พูดตาหักตาหัก
ปิดเพลงก่อน
เอาใหม่ ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ น้องเมตตากับแม่หญิงนะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะ
เสียงแล้ว
ในการ
เสียง
ถ่ายคลิปน้องเมตตาให้ดูนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
เสียงแล้วบนสูงบน
บ๊ายบา ย เสียงเสียงสวัสดีค่ะก่อน
เสียงแล้วจ้าก่อนบนสูงเสียง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
เสียงแล้วเสียง
สวัสดีจ้า